งาม
นี่แต่มันน่ารักดู ดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เลย
ก็เลยเอามาให้หมูดู
โอ้น่ารักอ่ะ
ก็เตือนจะเอามาสักเตือน
มีแบบเนี้ยเหรอ
ครับ
อืม
หมูก็ไปปล่อยกับหมูกระทะคิดก็ได้เลย
แต่มันโคตรน่ารักเลยอ่ะ ดู น้องปลาไหลเผือก พี่แสนได้มาเดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อยแล้วนะ น้องยังไม่ตายนะเนี่ย
โอ้โห ไม่ตายเลย
น่ารักมาก น่ารักฟุดฟุด
มันเป็นแม่ที่น่าหักนะ
ดูหน้าจิ้มลิ้มมาก แมมดูแล้วคนน่ารักอ่ะ ดูดูดูมีปากนี่จมูกหน่อยอ่ะ
ตาหน่อย
มีตานี่ปากแล้วเราก็เอาปลาไหลมาเลี้ยงแทนแมมแมมดีไหม
ตัวใหญ่จัง
ดู ไปทำตัวเป็นนางอายนะเธอ เอ้ยน่ารักดีอ่ะ
เขาก็น่าฮักจ้า
ไอตัวจี๊ด
เขาจะเลี้ยงนี่อย่างหมู ตัวใหญ่จัง
ดู ไปทำตัวเป็นนางอายนะเธอ คนน่ารักอ่ะแต่หน้าดูดูดูหน้าโคตรจิ้มลิ้ม
มาหมูสีเหลือง เหลืองตึงตัวนะ ไม่ใช่เหลืองเหมือนที่
เอาละแหล่แม่แม่บอก
หัว มาหมูสีเหลือง เหลืองตึงตัวนะ ไม่ใช่เหลืองเหมือนที่
เอาละแหล่แม่แม่บอก
หัว
เอ้ยมันหน้ามันจิ้มลิ้มมากเลยอ่ะ
เขาจะเลี้ยงมันนี่
เอาไอ้แมมไปฝากหลวงตาเป็นสีชมพูเลยอ่ะ
ครับตัวเป็นสีชมพู บางตัวได้เป็นสีทอง
มานี่ ไอ้พิงเลดี้ เดี๋ยว
งาม
นี่แต่มันน่ารักดู ดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม มานี่ ไอ้พิงเลดี้ เดี๋ยว
มันว่าก็ดีแล้วครับจ้ะ แม่ก็ว่ากันลูกบดีแล้วครับจ้ะ
เออแต่หน้าตามันน่ารักมากเลยเนาะ นั่นเนี่ยเห็น
งาม
นี่แต่มันน่ารักดู ดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
งาม
นี่แต่มันน่ารักดู ดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เป็นสีชมพูเลยอะ
ครับ ตัวเป็นสีชมพู บางตัวได้เป็นสีทอง
นี่จมูกหน่อยแล้วก็ปากเป็นสีชมพูด้วยอะ เป็นสีชมพูเลยอะ
ครับ ตัวเป็นสีชมพู บางตัวได้เป็นสีทอง
แล้วเราก็เอาปลาไหลมาเลี้ยงแทนแมมแมมดีไหม
ตัวใหญ่จัง
ดู ไปทำตัวเป็นนางอายนะเธอ เป็นสีชมพูเลยอะ
ครับ ตัวเป็นสีชมพู บางตัวได้เป็นสีทอง
มานี่ ไอ้พิงค์เลดี้ นี่จมูกหน่อยแล้วก็ปากเป็นสีชมพูด้วยอะ เอ้ยมันหน้ามันจิ้มลิ้มมากเลยอะ
แม่เขาจะเลี้ยงมันนี่
เอาไอ้แมมไปฝากหลวงตา
งาม
นี่แต่มันน่ารักดู ดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เป็นสีชมพูเลยอะ
ครับ ตัวเป็นสีชมพู บางตัวได้เป็นสีทอง ห้องอะไรทุกตัว ห้องพวกกินทุกตัว
แต่ข้างบนเป็นนี่เนาะ ตัวมันเป็น
ห้องอะไรทุกตัว ห้องพวกกินทุกตัว
แต่ข้างบนเป็นนี่เนาะ ตัวมันเป็นอะไร
ก็เลยเอามาให้หมูดู
เออ น่ารัก
อะ เตี้ยจะเอามาสักเตื้อ
มีแบบเนี้ยเหรอ
ครับ มาหมด สีเหลือง เหลืองตึงตั๋วนะ ไม่ใช่เหลืองเหมือนตี้
เอาแล้วแหละแม่แม่บอก
หัว หมูก็ไปปล่อยกับหมูกระทะคลิปก็ได้เลย
แต่มันโคตรน่ารักเลยอะ แหละ
ก็เลยเอามาให้หมูดู
เออ น่ารักอะ
เตี้ยจะเอามาสักเตื้อ
มีแบบเนี้ยเหรอ
ครับ
แล้วเราก็เอาปลาไหลมาเลี้ยงแทนแมมแมม ดีไหม น่ารักมาก น่ารักฟุดฟุด
มันเป็นแมงอย่างตี้น่าฮักนะ
ดู น้องปลาไหลเผือก พี่แสนได้มา เดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อยนะ ดู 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 น่ารักไหม
ที่เปิ้นเลี้ยงที่เปิ้นได้มาที่เปิ้นเอาลงมัน
อย่างน่ารักอะ เดี๋ยวเอาไปปล่อยเลยอะ
ผมว่าก็ดีแล้วครับจ้ะ แม่ก็ว่าก็ลูกบ่ดีแล้วครับจ้ะ
เออแต่หน้าตามันน่ารักมากเลยเนาะ
อ่ะ
นั่นเนี่ยเห็น
มาหมดสีเหลือง เหลืองตึงตัวนะ ไม่ใช่เหลืองเหมือนที่
เอาละแหล่แม่บอก
หัว
อย่างน่ารักอะ เดี๋ยวเอาไปปล่อยเลยอะ
เมื่อก่อนก็เอื้อ
ดู น้องปลาไหลเผือก พี่แสนได้มาเดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อยนะ
หมูก็ไปปล่อยมันหมูกระทะคิดก็ได้เลย
แต่มันโคตรน่ารักเลยอะ น่ารักมาก น่ารักฟุดฟุด
มันเป็นแมงอย่างที่น่าฮักนะ
น่ารักมาก น่ารักฟุดฟุด
มันเป็นแมงอย่างที่น่าฮักนะ
อย่างน่ารักอะ เดี๋ยวเอาไปปล่อยเลยอะ น่ารักมาก น่ารักฟุดฟุด
มันเป็นแมงอย่างที่น่าฮักนะ
ดู น้องปลาไหลเผือก พี่แสนได้มาเดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อยนะ
ผมว่าก็ดีแล้วครับจ้ะ แม่ก็ว่าก็ลูกบ่ดีแล้วครับจ้ะ
เออแต่หน้าตามันน่ารักมากเลยเนาะ
อ่ะ
นั่นเนี่ยเห็นสีชมพูเลยอะ
ครับตัวเป็นสีชมพู บางตัวได้เป็นสีทอง
ดู น้องปลาไหลเผือก พี่แสนได้มาเดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อยนะ
งาม
ดูแต่มันน่ารักดู ดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม อย่างน่ารักอะ เดี๋ยวเอาไปปล่อยเลยอะ เป็นสีชมพูเลยอะ
ครับตัวเป็นสีชมพู บางตัวได้เป็นสีทอง
มานี่ ไอ้พิงเลดี้ เดี๋ยว น่ารักมาก น่ารักฟุดฟุด
มันเป็นแมงอย่างที่น่าฮักนะ งาม
ดูแต่มันน่ารักดู ดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม น่ารักมาก น่ารักฟุดฟุด
มันเป็นแมงอย่างที่น่าฮักนะ
น่ารักมาก น่ารักฟุดฟุด
มันเป็นแมงอย่างที่น่าฮักนะ
ดูดูดูน่ารักไหม
ที่เปิ้นเลี้ยงที่เปิ้นได้มาที่เปิ้นเอาลงมัน
ดูดูดูน่ารักไหม
ที่เปิ้นเลี้ยงที่เปิ้นได้มาที่เปิ้นเอาลงมัน
ดูหน้าจิ้มลิ้มมาก แมมดูแล้วคนน่ารักอ่ะ ดูดูดูมีปากนี่จมูกหน่อยอ่ะ
ตาหน่อย
มีตานี่ปากสีชมพูเลยอ่ะ
ครับตัวเป็นสีชมพู บางตัวได้เป็นสีทอง
เป็นสีชมพูเลยอ่ะ
ครับตัวเป็นสีชมพู บางตัวได้เป็นสีทอง
เอ้ยน่ารักดีอ่ะ
เขาก็น่า